ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เชิญรับชมรับฟังเรื่องราวของจักรพรรดิฉินได้เลยนะขอรับ จักรพรรดิแห่งกู่ฉิน บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดข้ารอมานานเกินไปแล้ว ในขณะนี้เสียงเศร้าวังเวงดังขึ้นจากด้านหลังทูบยาวเก็บรวมเมฆลอยไร้เงาเสียงนกร้องอยู่บนปลายนิ้วเรียวเล็กมองไปสุดขอบฟ้านั่นคือแสงทะเลจันทราที่ใช้ย้อมความคิดเป็นฉากที่ไม่อาจลบทิ้งออกไปจากหัวใจบางทีอาจมีความเศร้าระทมที่ปริ่มว่าจะขาดใจอยู่ร่อมรอพระจันทร์สุกสกาวเกาะตัวเป็นสีมรกตและความคิดที่อัดแน่นทำให้ขมวดคิ้วโดยไม่ได้ตั้งใจคืนนี้ขลุ่ยยังอยู่ขลุ่ยหยกม่วงสั่นเทาเงาหลังยืนโดดเดี่ยวกับไข่มุกสายฉินหยกที่อยู่ข้างกันแล้วตอนนี้เจ้าอยู่ที่ไหนเมื่อกลายเป็นแสงดาวที่เงียบเหงาคลื่นจะอยู่ท้ายอเพลงแล้วเฝ้าคอยอยู่ที่ขอบฉินใต้ดวงจันทร์เจ้ารู้ไหมข้ารอมานานเกินไปแล้ววูดเสียงขลุ่ยเศร้าอดูลพร้อมความโกรธเล็กน้อยและความคิดไม่รู้จบดังขึ้นสู่ท้องฟ้าเสียงที่ยาวนานก็วงเวียนอยู่เนิ่นนานทำให้คนที่ได้ยินเสียงนี้ร่ำให้สะอื้นฉินซางหันกลับมาอย่างฉับไวมองเห็นนีนาซึ่งกำลังเป่าขลุ่ยหยกม่วงอย่างแผ่วเบาแล้วน้ำตาไหลอาบแก้มในดวงตาของนางยังเย็นชาครึ่งหนึ่งในสายตาที่จดจ้องตนเองนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกลึกล้ำและอัดแน่นไปด้วยความสิ้นหวังในเวลานี้ฉินซางรู้สึกเพียงเลือดอันเร่าร้อนไหล พรั่งพรูอย่างบ้าคลั่งออกมาชั่วพริบตาดวงตาทั้งคู่ของเขากลายเป็นสีแดงฉานใน ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาผู้หญิงคนนี้รอมาถึง ยี่สิบแปด ปีเต็ม เดิมทีเขาคิดว่าเวลาจะสามารถเจือจางทุกอย่างแต่ไม่มีผลกับนางเกรงว่าต่อให้ตนเองจะตายไปแล้วก็ตามนางก็จะไม่มีวันลืมทุกสิ่งในตอนแรกและลืมทุกอย่างที่เกี่ยวกับตนเองฉินโบราณที่แปลกตาปรากฏอยู่ในอ้อมแขนของฉินซางอย่างเงียบเชียบในขณะนี้เขาไม่สนใจเรื่องที่พะว้าพะวังทั้งหมดในใจอีกต่อไปความรัก ยี่สิบแปด ปีดูเหมือนจะพวยพุ่งพุ่งออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจในชั่วพริบตานี้น้ำไหล เอื่อยแว่วเข้าสู่หูอย่างชัดเจนในคืนนี้ด้วยความรู้อันยอดเยี่ยมเสียงฉินเงียบกริบท่วงทำนองอันเย็นสบายเป็นบทกวีแล้วบอกเจ้าว่าตั้งใจฟังให้ดีความปรารถนาพรหมลิขิตไม่ยอมให้ฉินและขลุ่ยคลาดแคล้วจากกันในชาตินี้ฝากเสียงอันไพเราะเพราะพริ้งไว้ณที่นี้มาเถิดมาถือฉินที่เจ้าโปรดปรานและคืนนี้จะสวยงามยิ่งขึ้นด้วยแสงใสกระจ่างเป๊นอพันลี้ของดวงจันทร์อันนวลผ่องปลอบใจด้วยการส่งเพลงไกลหากันให้มันตราตรึงแล้วจิตใจของข้าจะแข็งแรงเสียงฉินก้องน้ำตากระจายแม้จะไม่ใช่ฉินแสงทะเลจันทราอันซาบซึ้งใจแต่ใน ตอนนี้ความรู้สึกภายในใจของฉินซางก็ปะทุขึ้นอย่างสมบูรณ์ในขณะที่สายฉินดังกึกก้องเขาย่างเดินด้วยฝีเท้าอย่างยากลำบากแล้วเดินไปที่นีนาทีละก้าวจังหวะก้าวของฉินซางคาออยออยเปลี่ยนจากยากลำบากเป็นมั่นคงจากจุดเริ่มต้นที่เชื่องช้ากลายเป็นก้าวใหญ่ดุจดาวตกระยะห่างระหว่างทั้งสองไม่ไกลกันนัก ในที่สุดเมื่อทั้งสองร่างตรงกันในตำแหน่งเดียวกันในท้ายที่สุดความรู้สึกที่สั่งสมมา ยี่สิบแปด ปีได้ปะทุออกมาทันทีพร้อมกับการอันตรธานหายไปของฉินและขลุ่ยในมือของพวกเขาผู้อาวุโสสองคนที่มีผมสีดอกเลากอดกันและกัน แน่นในขณะนี้ไม่มีอำนาจใดๆในโลกที่จะแยกพวกเขาออกจากกันได้อีกในนาทีนี้ผลประโยชน์ทั้งหมดภาระทั้งหมดในใจถูกโยนทิ้งไปในระหว่างพวกเขามีเพียงอีกฝ่ายและมีเพียงอีกฝ่ายเท่านั้นบ่อยครั้งที่กล่าวว่าลูกเป็นสะพานแห่งความรักระหว่างสามีและภรรยาฉินซางและนีนาไม่มีลูกด้วยกันแต่เย่อินจูทำหน้าที่ในบทบาทนี้เมื่อเย่อินจูมาที่โรงเรียนอัศวินเวทมนต์มิลานแล้วเจอนีนาในตอนแรกนั้นก็จุดประกายไฟแห่งความรักระหว่างคนชราทั้งสองที่เงียบสงบมาหลายปีใหม่อีกครั้งช่วงเวลาแห่งการเผชิญหน้าที่เฝ้ารอคอยกำลังจะ มาถึงในที่สุดอารมณ์กำลังปะทุอยู่นอกเหนือการควบคุมกอดกันกลมแน่นพวกเขาดูเหมือนจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในบัดนี้ฝูงชนที่เดิมทีร้องชโยอยู่รอบเย่อินจูก็ค่อยๆสงบลงเมื่อเสียยงฉินและขลุ่ยดังขึ้นผู้เฒ่าทั้งสองที่นี่ก็ดึงดูดความสนใจของพวกเขาแม้แต่คนในแปดสำนักมังกรบูรพาก็มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างนีนากับฉินซางขณะที่เห็นคนสองคนกอดกันท่ามกลางเสียงฉินและขลุ่ยผู้ตื่นเต้นที่สุดคงไม่มีใครเกินเย่หลีแน่นอนเย่หลีรู้ว่าฉินซางโดดเดี่ยวเดียวดายมานานหลายปีแค่ไหนหากไม่ใช่ว่าต่อมาการสอนเย่ อินจูนั้นได้ครองทั้งกายและใจส่วนใหญ่ของฉินซางเกรงว่าเขาจะแก่ยิ่งกว่านี้ความรักหลายสิบปีเชียวนะ ในที่สุดวินาทีนี้ก็สมหวังเย่หลีมองสหายและพี่น้องของตนด้วยความตื่นเต้นจิตใจเต็มไปด้วยความสุขเย่หลีกมือขึ้นปรบมือโดยไม่ลังเลเลยหลังจากเขาก็ตามมาด้วยเย่ฉงและภรรยาของเขาหลานหรูเสวียทยอยเข้าร่วมปรบมือกันราวกับจุดดินปืนแม้คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นแต่ผู้ที่ปรบมือก็มากขึ้นเรื่อยๆสายตาของทุกคนจดจ้องอยู่ที่นีนาซึ่งเมื่อครู่ยังเป็นศัตรูแต่ตอนนี้อยู่ในอ้อมกอดของฉินซาง แสงแดดบนท้องฟ้าเริ่มสวยวิจิตรการตายิ่งขึ้นสำหรับเมืองฉินเช่นเดียวกับสภาพอากาศในเวลานี้หมอกควันทั้งหมดได้ถูกพัดพาไปแล้ว ส่วนที่เหลือก็เป็นเพียงแสงตะวันสว่างจ้าเท่านั้นในท้องฟ้าแสงเจ็ดสีส่องสว่างพร้อมกันแม้ในเวลากลางวันแสงหลากสีสันประหนึ่งดอกไม้ไฟก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในท้องฟ้าทั้งหมดลมปราณพลังงานขนาดใหญ่แต่ละวงถูกผสมกับแสงเจ็ดสีที่พร่างพราวราวกับกำลังให้พรฉินซางกับนีนาและสิ่งเหล่านี้ก็คือคาถาต้องห้ามทั้งเจ็ดที่เฟยเอ๋อเจียเคอซานเคยควบคุมให้บินขึ้นไปในอากาศในขณะนี้เองเงาร่างสีดำพุ่งจากภาคใต้ด้วยความเร็วปานลมกรดและสายฟ้าแลบมายังทิศทางนี้เจ็ดวันต่อมา เจ้าสำนักทั้งแปดของแปดสำนักมังกรบูรพาผู้นำต่างเผ่าทั้งสี่ของเมืองฉินรวมถึงพ่อแม่ของเย่อินจูไห่หยางและนีนายืนนิ่งเงียบเป็นวงกลมอยู่ที่นั่นอารมณ์กังวลกำลังแพร่กระจายในใจของทุกคนพวกเขากำลังรอคอยหลังจากผ่านไปเจ็ดวันเต็มแล้วเย่อินจูยังคงรักษาสภาพหลังจากตกลงมาจากท้องฟ้าในวันนั้นอยู่ต่อไปนั่งขัดสมาธิอยู่ที่นั่นตลอดทั้งร่างกายเป็นสีดำเกรียมโชคดีที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในช่วงเจ็ดวันนี้ส่วนคนเหล่านี้ก็คุ้มครองอยู่ข้างเย่อินจูอย่างเงียบๆมาตลอดแม้จะกินข้าวก็ผลัดเปลี่ยนกันไป มีผู้แข็งแกร่งอย่างน้อยหกคนอยู่รอบตัวเย่อินจูตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ ซีหลานไปแล้วด้วยคำสั่งของนีนาซีหลานถูกแม่ทัพมาตีนีส่งกลับไปยังมิลานตราโลกากบาดแดงมิลานของนางไม่มีผลใดๆต่อหน้านีนาเมื่อนีนาเห็นไหหยางในค่ายของแปดสำนักมังกรบูรพานางก็รู้ว่าหลานสาวของตนไม่มีโอกาสได้อยู่กับเย่อินจูอย่างไรเสียนางถูกข้อจำกัดของสถานะมากกว่าตนเองในตอนนั้นเสียอีกก็ถ้าปล่อยให้นางมีความรู้สึกลึกซึ้งกับเย่อินจูต่อไปก็จะยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นถ้าจะให้เป็นเช่นนี้มันจะดีกว่าถ้าปล่อยให้ทั้งสองแยกจากกันอย่างสมบูรณ์สู้เจ็บปวดสั้นๆจะดีกว่าเจ็บปวดในระยะยาวหลังจากผ่านประสบ หาระมามากนีนาเข้าใจเหตุผลนี้ดีกว่าใครอื่นมีเพียงคนเดียวในฝูงชนที่ไม่รีบร้อนอาจเป็นจื่อเท่านั้นเพราะเขาเท่านั้นที่สามารถสัมผัสถึงสถานะของเย่อินจูในเวลานี้แม้ภายนอกดูเหมือนลมปราณของเย่อินจูจะเลือนรางแต่เขาก็รู้สึกได้อย่างเต็มที่ว่าพลังชีวิตภายในร่างของเย่อินจูเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทุกวันพลังงานในร่างกายไม่เพียงไม่น้อยกว่าแต่ก่อนแต่กลับรุนแรงยิ่งขึ้นมีจื่อรับประกันได้ผู้แข็งแกร่งโดยรอบเย่อินจูจึงไม่ได้พยายามที่จะรักษาเขาเจ็ดวันแล้วทำไมอินจูยังไม่ฟื้นเจ็ดวันต่อมาไหหะ ยังก็ซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเห็นเย่อินจูเสียงที่กังวลก็แหบพร่าเล็กน้อยนางไม่มีร่างกายอย่างนักรบอย่าพูดถึงการพักผ่อนในเจ็ดวันนี้เลยแม้แต่กินและดื่มก็น้อยมากไหหยางสงบลงก่อนข้ารู้สึกได้ว่าเย่อินจูจะตื่นขึ้นมาเร็วๆนี้ไม่ต้องห่วงเสียงเบาๆของจือดังขึ้นในหูของไหหยางแต่ว่ามันเจ็ดวันเข้าไปแล้วจืออินจูเขาไม่เป็นไรจริงๆใช่ไหม ไหหยางย่อมรู้ดีว่าจือมีความสำคัญต่ออินจูเพียงใดหากอยู่ในเวลาปกตินางจะไม่ถามข้อสงสัยดังกล่าวกับจือแต่เพราะเป็นห่วงเป็นใยเพราะอินจูฟื้นล่าช้าจึงทำให้นางต้องงออยู่ในภาวะสับสนวุ่นวายขณะนี้ในดวงตาของจือมีประกายแสงวาบแล้วตะโกนเสียงต่ำว่าทะลวงแล้วในทันใดนั้นร่างของเย่อินจูก็สั่นเล็กน้อยพักหนึ่งจากนั้นก็มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้นผมสีดำไม่บนหัวของเขาก็เริ่มร่วงหล่นลงมาความดำเกรียมบนใบหน้าของเขาก็แสดงให้เห็นรอยแยกในร่องของรอยแตกฐานโคกที่เกาะตัวอยู่บนร่างของเขาเหล่านี้แสงสีม่วงข้อ ยอยแทรกซึมออกไปเมื่อเห็นฉากนี้หัวใจของทุกคนล้วนนอกสั่นขวัญหายในตอนแรกขั้นตอนนี้ช้ามากแต่เมื่อแสงสีม่วงเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเสียงปริแตกของฐานโคกก็เกือบจะได้ยินชัดเจนฐานโคกสีดำมืดก็เริ่มหลุดลอกออกจากร่างของเย่อินจูดูแปลกพิลึกพิลั่นในขณะเดียวกันกระดูกทั่วทั้งร่างกายของเย่อินจูก็เริ่มส่งเสียงดังลั่นกรอบแกรบชวนให้เสียวฟันนักดูเหมือนจะถูเสียดสีกันเมื่อได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเย่อินจูร่างของจือก็เริ่มเปลี่ยนไปเช่นกันหมอกสีม่วงพ่นออกมาจากร่างของจือแล้วปกคน อุ้มทั้งร่างเขาไว้ข้างในเห็นได้ชัดว่าจือมีความสุขกับขั้นตอนนี้แผ่เสียงคำรามต่ำและนั่งขัดสมาธิลงกับพื้นทันทีใช้การเหนี่ยวนำของวิญญาณดูดซาบ ผลประโยชน์ที่ได้จากการทะลวงของเย่อินจูในที่สุดฐานคกบนใบหน้าก็หลุดลอกออกใบหน้าที่หล่อเหลาของเย่อินจูก็ปรากฏขึ้นใหม่อีกครั้งผิวของเขาดูเปล่งปลั่งยิ่งกว่าแต่ก่อนเปล่งปารกายสีชมพูมีสุขภาพแข็งแรงตั้งแต่หัวจรดเท้าปรากฏรัศมีสีม่วงชั้นหนึ่งแสงนั้นลึกกว่าเดิมเล็กน้อยสีหน้าที่ผู้คนรอคอยมานานก็ผ่อนคลายลงในที่สุดพวกเขารู้ว่าในเวลาเจ็ดวันในที่สุดก็ทำให้เย่อินจูที่บาดเจ็บสาหัสฟื้นขึ้นมาใหม่ได้แล้วอินจูเสียงกระซิบที่ค่อนข้างใสกังวานดังขึ้นจากฝูงชนร่างเล็กกระทัดรัดปรากฏขึ้นอย่างรวดเอ เราอยู่ข้างเขาแล้วมองเย่อินจูด้วยความห่วงใยซิวหลัวอย่ารบกวนเขาไหหยางรีบเดินไปข้างหน้าและทำท่าทางจุปากไปที่ซิวหลัว ซิวหลัวผงกศีรษะแววตาที่กังวลก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อยเจ็ดวันที่ผ่านมาในตอนท้ายของการตัดสินหกครั้งชูร่ามาถึงพอดิบพอดีเมื่อเห็นสภาพของเย่อินจูในตอนนี้ก็ร้องห่มร้องไห้ไม่เป็นผู้เป็นคนเลยตลอดเจ็ดวันเขาไม่กินและไม่ดื่มโดยเฝ้าอยู่ข้างกายเย่อินจูเสมอถ้าไม่ใช่เพราะคู่ต่อสู้ของเย่อินจูในศึกครั้งสุดท้ายคือนีนาเกรงว่าจะออกมือไปโจมตีนานแล้วเจ็ดวันนี้ที่เขารอก็ไม่ได้สบายใจไปกว่าไหหยางเขาเกลียดตนเองมากว่าทำไมไม่มาเมืองฉินก่อนหน้านี้ต่อให้จะไม่สามารถต่อต้านข้าศึกร่วมกับอินจูได้อย่างน้อยก็เฝ หาอยู่ข้างเขาได้แสงสีม่วงอ่อนค่อยๆหายไปผ่านรูขุมขนของเย่อินจูแล้วพุ่งเข้าสู่ร่างกายผลึกสีม่วงจางๆชั้นหนึ่งปรากฏบนผิวหนังของเขาเช่นเดียวกับแสงสีม่วงที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของเขาสีของผลึกม่วงที่ปรากฏในครั้งนี้ลึกมากทีเดียวในขณะนี้ร่างกายของจือกลายเป็นผลึกอย่างสมบูรณ์สามารถมองเห็นได้จากการกลืนและคายลมปราณของร่างกายเขาการเลื่อนขั้นพลังของเย่อินจูได้พาประโยชน์มากมายมาให้เขานี่เป็นข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของพันธสัญญาร่วมชะตาเวลาเจ็ดวันนี้ภายนอกดูสงบแต่อันที่จริงเย่อินจู ผ่านความเจ็บปวดมานับไม่ถ้วนในวันนั้นเมื่อพลังวิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานเข้าสู่ท้องทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาก็ไม่สามารถช่วยเขาบรรเทาความเจ็บปวดได้แต่ทำให้โลกจิตวิญญาณของเขาตื่นอยู่ตลอดเวลาเขาไม่เพียงรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในร่างกายของเขาอย่างชัดเจนแม้แต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายในอกก็ชัดเจนเช่นกันด้วยการเหนี่ยวนำพลังจิตเขามองเห็นอย่างชัดเจนว่าเฟยเอ๋อเจียเคอซานใช้วิธีการเฉพาะเพื่อบังคับให้นีนายอมแพ้ในที่สุดหัวใจของเขาก็ตกลงเมื่อเขาเห็นว่าคาถาต้องห้ามอันทรงพลังทั้งเจ็ดสาม ห้ารถระเบิดออกได้ทุกเวลาเขากระสับกระส่ายเป็นอย่างยิ่งน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ในเวลานั้นจนกระทั่งนีนายอมรับความพ่ายแพ้เขาถึงโล่งใจได้ต่อมา เขาเห็นว่าฉินซางและนีนาในที่สุดก็เดินมาด้วยกันเขาขอให้พวกเขามีความสุขอย่างจริงใจเมื่อเห็นซิวหลัวมาถึงในใจก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถกลบเกลื่อนความเจ็บปวดที่เขาได้รับได้ความรู้สึกที่ชัดเจนยิ่งขึ้นทำให้เขารู้สึกลึกลงไปในความเจ็บปวดทุกนาทีในร่างกายเฟยเอ๋อเจียเคอซานควบคุมธาตุบริสุทธิ์โดยไหลเทลงในร่างกาย แล้วเริ่มซ่อมแซมเส้นชีพจรทันทีที่เข้าสู่ร่างกายก่อนที่ยอดอาวุธวิเศษฉินไม้แห้งมังกรคำรามจะขับไล่การโจมตีจากสายฟูผาของค้อนแห่งเทพอัศนีซึ่งสร้างความเจ็บปวดที่เย่อินจูไม่สามารถทนได้แต่เวลานี้การไหลเข้าของธาตุบริสุทธิ์ที่ก่อให้เกิดการฟื้นฟูของเลือดผลึกม่วงกลับทำให้เพิ่มความเจ็บปวดมากมายหลายเท่าตัวควรรู้ไว้ว่าเส้นชีพจรทุกเส้นในร่างกายมนุษย์นั้นเชื่อมต่อกับปลายประสาทนับไม่ถ้วนความเจ็บปวดที่ดูเดือดเป็นเหมือนการโจมตีจิตวิญญาณที่อหังการที่สุดซึ่งกระตุ้นท้องทะเลแห่งจิตวิญญาณและตรา ประทับจิตวิญญาณของเย่อินจูอย่างต่อเนื่องหากไม่มีผู้พิทักษ์พลังวิญญาณของเฟยเอ๋อเจียเคอซานต่อให้จิตใจของเย่อินจูจะมั่นคงแค่ไหนก็อาจจะทนความทุกข์ทรมานเช่นนี้ไม่ได้แต่ถึงแม้ตราประทับจิตวิญญาณได้รับการคุ้มครองทว่าความเจ็บปวดที่รู้สึกอย่างชัดเจนยังทำให้เขาฟื้นคืนมาจากความตายในกระบวนการนี้เย่อินจูพบในทันทีว่าสตินั้นน่ากลัวมากกระบวนการอันเจ็บปวดนี้ดำเนินไปเป็นเวลาสามวันในสามวันเส้นชีพจรในร่างกายของเย่อินจูเปลี่ยนเป็นสีม่วงอย่างสมบูรณ์ความสามารถในการฟื้นฟูอันทรงพลังที่มาจากเส้นเอ เลือดผลึกม่วงช่วยให้เขาซ่อมแซมเส้นชีพรที่แตกหักใหม่อีกครั้งและทนรับความเจ็บปวดอย่างรุนแรงสามวันทำให้พลังจิตของเย่อินจูเกิดการทะลวงที่ไม่สามารถอธิบายได้การกระตุ้นที่แข็งแกร่งเช่นนี้อย่าว่าแต่เขาเลยต่อให้เป็นยอดฝีมือระดับรองเทพก็แบกรับไม่ไหวด้วยการกระตุ้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาได้ฝึกฝนพลังจิตอย่างมากเช่นเดียวกับเหล็กหลอมที่อุณหภูมิสูง ท้องทะเลแห่งจิตวิญญาณของเย่อินจูตอนนี้ก็มั่นคงประหนึ่งเหล็กหลอมอันแข็งแกร่งหากปล่อยให้เขาเผชิญกับพลังเวทสายจิตวิญญาณของเฟอกูซานในตอนนี้ก็จะต่อต้านได้อย่างไม่มีปัญหานี่คือจุดประสงค์ของเฟยเอ๋อเจียเคอซานที่ให้เขาครองสติเอาไว้เฟยเอ๋อเจียเคอซานที่คุ้นเคยอย่างยิ่งกับการฝึกฝนพลังจิตรู้ว่าถึงแม้วิธีนี้จะทำให้เกิดผลอย่างป่าเถื่อนแต่ก็ไม่ใช่การเลื่อนขั้นแบบฝืนกฎธรรมชาติเลยความเจ็บปวดในสามวันนั้นแม้จะโหดร้ายทารุณจนไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นในโลกมนุษย์ได้แต่ก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดตั้งแต่วันที นาสีธาตุบริสุทธิ์ที่กระตุ้นเลือดผลึกม่วงเหล่านั้นเริ่มเดินล้อมรอบเย่อินจูพลังงานที่นำมาจากค้อนแห่งเทพอัศนีและยอดอาวุธวิเศษฉินไม้แห้งมังกรคำรามก็เริ่มเปลี่ยนจากการล่องลอยไปสู่การผสมผสานค่อยๆหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกับพลังต้นกำเนิดของเย่อินจูนับตั้งแต่เย่อินจูเข้าควบคุมห้าร้อยยมทูตแล้วพานักรบห้าร้อยยมทูตเข้าสู่ที่รกร้างทางเหนือสุดเพื่อหาประสบการณ์ต่อมาเข้าร่วมศึกการจัดอันดับเจ็ดประเทศเจ็ดมังกรหลังจากสิ้นสุดศึกการจัดอันดับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการลอบโจมตีรวมถึงการท้ารบด้วย และการตัดสินหกครั้งเหตุการณ์ที่ทยอยมากันอย่างไม่ขาดสายทำให้เขาใช้พลังร่างกายของตนเองมากจนเกินไปนานแล้วต่อให้เขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสในท้ายที่สุดของครั้งนี้ก็จะต้องป่วยหนักการบอบช้ำที่อยู่ภายในร่างกายจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการฝึกฝนในอนาคตของเขาเฟยเอ๋อเจียเคอซานในฐานะกึ่งเทพที่ซ่อนตัวอยู่ในแหวนวิญญาณมังกรของเย่อินจูมาตลอดยังรู้สภาพร่างกายของเขาดีกว่าตัวเขาเองเสียอีก จึงใช้วิธีทางเลือกที่บุกเบิกเองประเภทนี้เพื่อช่วยให้เย่อินจูฟื้นตัวเกรงว่าจะมีเพียงเขาคนเดียวที่คิดออกมาได้ ในที่สุดหลังจากตลอดสี่วันการใช้พลังและความเหนื่อยล้าของเย่อินจูหลายวันมานี้ได้ฟื้นฟูในที่สุดการบอบช้ำภายในและปัญหาที่ซ่อนอยู่ในร่างกายได้อันตรธานหายไปในการลอกคราบใหม่ของเจ็ดวันนี้เมื่อดูจากภายนอกเขายังเป็นเย่อินจูคนเก่าแต่หลังจากเกิดใหม่เขาก็กลายเป็นทองคำและหยกที่ยังไม่เจียระไนซึ่งเป็นความงามตามธรรมชาติและเป็นหยกทองคำระดับม่วงด้วยวิธีพิเศษที่เฟยเอ๋อเจียเคอซานใช้ ได้ปูทางให้เย่อินจูไปยังระดับรองเทพแล้วเมื่อลืมตาขึ้นอย่างช้าๆไม่มีการปล่อยแสงออกมาแต่แววตาที่อ่อนโยนและเปล่งปลั่งนั้นทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจหัวใจฉินเทพดาวเหนือที่สร้างการสังหารอย่างป่าเถื่อนได้รวมเข้ากับต้นกำเนิดของเย่อินจูอย่างสมบูรณ์จะไม่ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ของเขาอีกต่อไป ส่วนพลังยุทธและพลังเวทของเขาจากประสบการณ์อันเจ็บปวดครั้งนี้ไม่ได้ถอยกลับแต่ก้าวออกไปและทั้งคู่ก็ทะลุผ่านไปสู่ระดับม่วงขั้นสองแล้วข้าสบายดีรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าคมคายของเย่อินจูและรอยยิ้มที่เปล่งประกายดุจตะวันก็ทำให้ทุกคนรู้สึกหายใจทั่วท้องไปที จือเกือบจะลืมตาพร้อมกับเย่อินจูเขามองไปที่เย่อินจูก็อดนึกขำไม่ได้อินจูภาพนี้ของเจ้าดูไม่ค่อยดีไปล้างหน้าล้างตาก่อนเถอะอืม เย่อินจูก้มมองดูตัวเองฐานโคกที่ตกลงมาบนพื้นไม่ต้องพูดถึงภายในเสื้อคลุมวิเศษเสินหยวนตำแหน่งอื่นๆในร่างกายของเขาก็มีสภาพการหลุดลอกของฐานโคกเหมือนกันในเวลานี้ค่อนข้างอึดอัดจริงๆจึงรีบขอลาทุกคนแล้วลุกขึ้นวิ่งหนีกลายเป็นแสงสีม่วงสลายหายไปต่อหน้าทุกคนเมื่อมองดูลักษณะกระเซาะกระเซิงของเย่อินจูเสียงหัวเราะชอบอกชอบใจก็กระจายไปทั่วรัศมีร้อยเมตร สองชั่วโมงต่อมาณคฤหาสน์เจ้าเมืองฉินเมื่อเย่อินจูทำความสะอาดตนเองเรียบร้อยแล้วยืนต่อหน้าทุกคนใหม่อีกครั้งแต่ตอนนี้เขาดูแปลกไปจริงๆแม้ใบหน้าจะดูหล่อกว่าแต่ก่อนทว่าในเวลานี้เขากลายเป็นคนหัวล้านมีแสงเป็นจุดส่องสว่างเล็กน้อยทำให้เกิดการสะท้อนกลับเมื่อเบเฮโมดองเต๋อซือเห็นก็พูดแซวว่าคาดไม่ถึงว่าท่านจักรพรรดิฉินจะเหมือนกับข้าเปียบเลยอินจูผมของเจ้ายังไม่ยาวสินะเหมยอิงพูดอย่างเป็นกังวลเล็กน้อยเย่อินจูคลำหัวโล้นของเขาซึ่งยังปรับตัวไม่ได้นิดหน่อยจึงพูดอย่างเคอะเขินว่าไม่หนัก หาจะยาวแม่ท่านไม่ต้องห่วงผ่านไปสักพักก็จะดีขึ้นคำตอบของเขาเรียกเสียงฮาได้โดยไม่ต้องสงสัยเลยในเวลานี้คนต่างเผ่าทั้งสี่ของเมืองฉินและผู้แข็งแกร่งของแปดสำนักมังกรบูรพาล้วนอยู่ในห้องโถงของคฤหาสน์เจ้าเมืองตั้งแต่แปดสำนักมังกรบูรพามาถึงที่นี่นี่เป็นครั้งแรกที่บรรยากาศกลมกลืนกันมากผู้อาวุโสสูงสุดเว่ยหมิงก้าวไปข้างหน้าอินจูข้าเอาคำสั่งของผู้อาวุโสกลับมาเจ้ายังคงเป็นเจ้าสามนักของทั้งฉินและไผ่ในขณะนี้ข้าขอเสนอให้เจ้าเป็นผู้อาวุโสสูงสุดอันดับสี่ก่อนหน้านี้ข้าปรึกษาหารือกับคนอื่น นนนแล้วทุกคนก็ไม่คัดค้านเจ้าได้พิสูจน์ความภักดีที่มีต่อจักรวรรดิมังกรบูรพาของเราด้วยพลังและการกระทำของเจ้าเองณที่นี้ในนามของมังกรบูรพาข้าอยากจะขอโทษอย่างสุดซึ้งต่อเจ้าและบรรดาสหายของเมืองฉินจักรวรรดิมังกรบูรพาเรายินดีที่จะอยู่ร่วมกับชาวพื้นเมืองของเมืองฉินอย่างสงบสุขโดยไม่มีการรุกรานกันการตัดสินหกครั้งไม่เพียงแก้ไขความขัดแย้งภายในแต่ยังแก้ไขความขัดแย้งงอภายนอกได้อีกด้วยไหหยางยืนอยู่ข้างๆพลางถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวว่า ยังมีความจำเป็นจะต้องสร้างจักรวรรดิขึ้นจริงๆอีกไหมเว่ยหมี่ งอตะลึงไปครู่หนึ่งท่านจักรพรรดินีเราเพิ่งได้รับชัยชนะการตัดสินหกครั้งเดียวก็จะมีอีกหกเมืองนี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีไหหยางส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่ผู้อาวุโสเว่ยหมิงหกเมืองไม่มีความหมายสำหรับเราเลยลองถามดูด้วยกำลังคนของเราในตอนนี้จะควบคุมหกเมืองได้อย่างไรแล้วเราจะให้ผู้คนในหกเมืองนี้ปฏิบัติตามคำสั่งของเราได้อย่างไร พวกเขาใช้ชีวิตที่สะดวกสบายในมิลานต่อให้มันจะเป็นของเราเพราะการตัดสินหกครั้งจิตใจของพวกเขาจะเป็นของเราหรือแม้จักรวรรดิจะต้องจัดตั้งขึ้นก็ต้องอยู่ในเทือกเขาปู่เห รินหน้านี้เท่านั้นต้องปักหลักยืนให้มั่นคงในเมืองฉินแห่งนี้ก่อนถึงจะมีโอกาสพัฒนามากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นจนถึงตอนนี้พวกเจ้ายังคิดว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แผ่นดินใหญ่กำลังจะเกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ซึ่งเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมากแต่พละกำลังของเรายังน้อยเกินไปการทำสงครามมีแต่การฆ่ากันมากขึ้นเพื่อความศรัทธาเราต้องแพร่กระจายการสังหารเหล่านี้บนแผ่นดินใหญ่จริงหรือต่อให้พละกำลังของเราจะแข็งแกร่งมากขนาดไหนพวกเจ้าก็เห็นคำสั่งของฝ่าหลานแล้วเวลาหกปีเราต้องรักษาตัวอยู่ในเทือกเขา ปูเหรินหน้าให้ดีสักหน่อยไม่เช่นนั้นเมื่อถึงเวลานั้นศัตรูของเราจะไม่ใช่แค่ฝ่าหลานแต่เป็นทุกประเทศของทั้งทวีปหลงจีหนูสำหรับประเทศต่างๆในทวีปตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นคนต่างเผ่าเย่อินจูมองไหหยางด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยแม้แต่เขาก็คิดไม่ถึงว่าไหหยางจะพูดอย่างนี้จึงอดพยักหน้าช้าๆไม่ได้ ข้าเห็นด้วยกับไหหยางจักรวรรดิมังกรบูรพาสามารถจัดตั้งขึ้นได้แต่แทนที่จะใช้เวลานานและลองพยายามควบคุมเมืองทั้งหกที่เดิมเป็นของมิลานจะเป็นการดีกว่าถ้าจะพัฒนาเมืองฉินขึ้นและพัฒนาพลังในเทือกเขาปู่เหรินหน้าเพื่อการเปิดตัวของฟาหลานในอีกสิบปีต่อมาเราต้องเตรียมการป้องกันให้ดีเมื่อเผชิญหน้ากับฟาหลาน เว่ยหมิงทำหน้าบึ้งงั้นเราจะไม่เอาหกเมืองจากการตัดสินหกครั้งใช่ไหมเย่อินจูจ้องมองนีนาซึ่งยืนอยู่ข้างฉินซางแวบหนึ่งพลางขบคิดแล้วพูดว่าข้าคิดว่าน่าจะมีวิธีที่ยืดหยุ่นข้าต้องพูดคุยกับคุณยายนีนาอย่างรอบคอบถึงจะตัดสินได้หกเมืองมาถึงมือแล้วยังไม่เอาเจ้าแน่ใจหรือว่าเราจะไม่สามารถควบคุมหกเมืองได้ อย่าลืมสิไม่ว่าเมืองใดๆก็มีคนในเผ่าที่มีสายเลือดเช่นเดียวกับเราอยู่ทั้งนั้นเจ้าสำนักเบญจมาศเว่ยหลิงเฟิงกล่าวอาย่างไม่พอใจ อย่างไรเสียแรงดึงดูดของหกเมืองนั้นใหญ่มากทีเดียวหุบปาก ผู้อาวุโสเว่ยหมิงตะโกนว่าเว่ยหลิงเฟิงย่างหยาบคายแล้วกล่าวเสียงทุ้มว่าเรื่องนี้ก็ให้เจ้าสำนักเย่ตัดสินใจเถอะนี่เป็นผลของการตั้งใจอย่างสุดชีวิตของการตัดสินหกครั้งไม่ว่าเจ้าจะจัดการอย่างไรเราก็ไม่มีอะไรจะพูดสำหรับพิธีสถาปนาจักรวรรดิเมื่อพูดถึงตรงนี้เขาลังเลไปชั่วครู่ไหหยางกล่าวอย่างหนักแน่นว่าถึงแม้วิกฤตจะผ่านพ้นไปแล้วแต่สำหรับจักรวรรดิทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเองยังจะจัดพิธีเปิดอะไรมันเป็นเพียงรูปแบบเท่านั้นเรามีผู้คนที่จะมารับรองการก่อตั้งประเทศนี้หรือ ผู้อาวุโสเว่ยหมิงพยักหน้าอย่างช้าๆแล้วกล่าวว่าเอาล่ะพิธีสถาปนาจักรวรรดิพักไว้ชั่วคราวเรายังจะพูดคุยกันว่าจักรวรรดิจะพัฒนาอย่างไรในอนาคตท่านจักรพรรดินีท่านมีคำแนะนำอะไรไหมจักรวรรดิเป็นของท่าน พวกเราก็ล้วนเป็นราษฎรของท่านท่านมั่นใจได้ว่าตราบใดที่ท่านมีความสามารถมากพอที่จะปกครองจักรวรรดิผู้อาวุโสอย่างเราจะคืนอำนาจให้ท่านทันทีไหหยางยิ้มอย่างเฉยชาแล้วเดินไปที่กลางห้องโถงอย่างช้าๆไม่ข้าไม่เคยคิดที่จะมีความสามารถในการปกครองประเทศแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นจักรพรรดินีอะไรนี่ด้วยพวกเจ้าผลักข้าไปที่ตำแหน่งนี้ในเมื่อพวกเจ้ารับรองสายเลือดของข้ายอมรับสถานะของข้าเช่นนั้นข้าจะออกคำสั่งในตอนนี้และเป็นคำสั่งเพียงข้อเดียวเท่านั้นแม้ข้าจะไม่สามารถปกครองประเทศได้แต่ข้าเชื่อว่ามีใครคอ นอหนึ่งที่สามารถทำได้เมื่อหันกลับมามองเย่อินจูที่นั่งอยู่ในตำแหน่งหลักในดวงตาก็เผยให้เห็นรอยยิ้มจางๆคำสั่งของข้าก็คือนับจากนี้ไปออกหนังสือแต่งตั้งบรรดาศักดิ์เย่อินจูเป็นผู้สำเร็จราชการของจักรวรรดิมังกรบูรพาในอนาคตกิจการจักรวรรดิทั้งหมดจะให้เย่อินจูออกคำสั่งคำพูดของเขาก็คือคำพูดของข้าข้าคิดว่าทุกคนน่าจะยอมรับความสามารถของเย่อินจูหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาเมืองฉินยังคงเป็นเมืองเล็กที่รกร้างแต่ตอนนี้กลับมีพลังแข่งขันกับกองทัพมิลานได้มันเป็นสิ่งที่คนธรรมดาสามารถทำได้หรือ นี่จะเป็นไปได้อย่างไรผู้อาวุโสเว่ยหมิงตะลึงงันไปครู่หนึ่งแม้เย่อินจูจะสามารถปกป้องจักรวรรดิมังกรบูรพาทั้งหมดได้ด้วยการตัดสินหกครั้งแต่เขาที่มีความคิดอนุรักษ์นิยมก็ยังยอมรับไม่ได้ทั้งหมดสายตาของไหหยางจดจ้องที่อาวุโสสูงสุดอันดับหนึ่งผู้นี้อีกครั้งทำไมไม่ได้ก่อนที่พวกเจ้ายังไม่ได้ปรากฏตัวข้าเคยพูดกับอินจูว่าไหหยางเป็นของเย่อินจูในอดีตไหหยางก็เป็นตอนนี้ก็เช่นกันตลอดไปอีกด้วยแม้กระทั่งคนของข้าก็เป็นของเขาอำนาจของข้าจะไม่เป็นของเขาได้หรือในเมื่อพวกเจ้ายอมรับว่าข้าเป๊ะณจักรดินีโปรดอย่าละเมิดคำสั่งของข้าหากพูดแบบอ่อนข้อให้ต่อให้เขาจะไม่ใช่ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินก็ตามมันไม่เหมือนกันหรือที่ข้าจะถ่ายทอดคำสั่งทำเป้าหมายของเขาให้สำเร็จ ถ้าจะให้เป็นอย่างนี้สู้ให้เขานำจักรวรรดิมังกรบูรพาโดยตรงจะดีกว่าหรือจะพูดว่านำเมืองฉินให้เสร็จสมบูรณ์ถ้าเราไม่สามารถสามัคคีกันในแบบของเราเองไม่สามารถรวมตัวอยู่ด้วยกันได้เราจะแข่งขันกับฝ่าหลานได้อย่างไรในอนาคตข้าไม่เข้าใจการเมืองแต่ข้ารู้ว่าไม่มีใครในเมืองฉินนี้เหมาะที่จะนั่งในตำแหน่งผู้ปกครองไปกว่าเย่อินจูมีเพ มียงเขาเป็นผู้สำเร็จราชการของแปดสำนักมังกรบูรพามีอำนาจในการควบคุมเมืองฉินทั้งหมดใหม่อีกครั้งถึงจะปล่อยให้สหายเหล่านี้ที่เป็นชาวพื้นเมืองของเมืองฉินอยู่อย่างเชื่อมั่นได้ขณะที่พูดไหหยางอใช้สายตาหยุดเย่อินจูที่ต้องการจะหยุดนางคำพูดของนางเด็ดขาดไม่มีที่ว่างสำหรับการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ที่ผ่านมานางรู้อยู่เสมอว่าตนเองไม่มีอะไรจะช่วยเย่อินจูได้ในมุมมองของนางการเป็นภรรยาของเย่อินจูมีความสุขมากกว่าการเป็นจักรพรรดินีแต่เดิมอำนาจนั้นเป็นการแข่งขันระหว่างผู้ชายไหหยางเป็นผู้หญิงที่ฉลาด นางเข้าใจว่ายิ่งมีอำนาจมากเท่าไหร่ก็หมายถึงภาระหน้าที่ที่ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น นางก็ยิ่งอยากมอบทุกอย่างให้กับผู้ชายของนางใครจะไม่อยากเห็นผู้ชายของตนแข็งแกร่งขึ้นและกลายเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงล่ะหลังจากฟังไหหยางทุกคนก็เงียบกริบในคราวนี้แม้แต่คนที่ชอบเอ่ยคัดค้านอย่างเจ้าสำนักเบญจมาศ เว่ยหลิงเฟิงก็ไม่ได้พูดอะไรสักแอไหหยางพูดถูกต้องในฐานะจักรพรรดินีหากหัวใจของนางอยู่ที่เย่อินจูอย่างสมบูรณ์ต่อให้จะไม่มีชื่อของผู้สำเร็จราชการแผ่นดินก็ตามเย่อินจูก็มีอำนาจที่ไม่ต่างจากผู้สำเร็จราชการแผ่นดินเลยสักนิดไหหยางเดินไปหาเย่อินจูทีละก้าวดวงตาของนางเริ่มอ่อนโยนใหม่อีกครั้งแล้วกระซิบว่าใครกันใช้เข็มเทพรักษาใบหน้าให้ข้าใครกันใช้ชินอต่างดาบต้านอันตรายให้ข้าใครกันใช้แผ่นอกอันใหญ่กว้างกันลมฝนปลอบใจข้าใครกันช่วยข้าต้านศัตรูด้วยศึกล่มเมืองหกครั้งอินจูอย่าปฏิเสธเลย ยอข้ายังคงพูดว่าไหหยางเป็นของเย่อินจูตอนนี้เป็นต่อจากนี้ก็เป็นในหัวใจของไหหยางเจ้าเป็นคนที่ข้ารักที่สุดมานานแล้วแววตาของเย่อินจูค่อนข้างพร่าเลือนเขาไม่เคยคิดเลยว่าไหหยางจะพูดความในใจของตนเองต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้คำพูดสี่ประโยคของนางพนาถึงช่วงเวลาสำคัญที่เขากับนางอยู่ด้วยกันเหมือนกับพูดเกลี้ยกล่อมผู้แข็งแกร่งของแปดสำนักมังกะระบุรพาแต่มีเพียงไหหยางเท่านั้นที่เข้าใจว่าประโยคทั้งสี่นี้มีความสำคัญมากกว่าในการโน้มน้าวเย่อินจูหากเย่อินจูไม่เห็นด้วยที่จะเป็นผู้สำเร็จ ราชการต่อให้นางจะพูดอะไรก็ตามมันก็ไร้ประโยชน์ผู้อาวุโสสูงสุดเว่ยหมิงถอนหายใจเบาๆในเมื่อเป็นอย่างนั้นให้เรายกมือลงมติกันเถอะแล้วลอบคิดในใจว่าเมื่อผู้หญิงตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่งจริงๆนางยินดีที่จะมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เขา ในขณะเดียวกันเขาก็เข้าใจว่าการเลือกของไหหยางนี้ไม่ผิดหรือจะกล่าวว่าฉลาดปราดเปรื่องอย่างยิ่งเหมือนอย่างที่นางพูดมีเพียงเย่อินจูเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงอของเมืองฉินเท่านั้นพละกำลังที่มีอยู่ของเมืองฉินนั้นถึงจะรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบเกาะผนึกเป็นพลังอันแข็งแกร่งอย่างแท้จริงฉินซางและเย่หลีไม่ลังเลที่จะยกมือเลยแม้พวกเขาจะไม่ใช่เจ้าสำนักอีกต่อไปแต่การแสดงออกของเย่อินจูในการตัดสินหกครั้งก็ทำให้พวกเขากลับไปสู่ศูนย์กลางพลังของแปดสำนักมังกรบูรพาได้ใหม่อีกครั้งเจ้าสำนักเลื่อยไม้ดูทิศทางลมของพี่สาวคนเดียวมาเสมอเมื่อเห็นหลานหรูเสวี่ยยกมือขึ้นก็แสดงการสนับสนุนทันทีในเวลานี้สิบเอ็ดคนของเจ้าสำนักทั้งแปดของแปดสำนักมังกรบูรพาและผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสามได้สนับสนุนเย่อินจูเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแล้วสี่คนข้าก็สนับสนุนหลานชายของข้าด้วยเช่นกัน ท่านจักรพรรดินีกล่าวถูกต้องถ้าไม่ใช่อินจูเกรงว่าจักรวรรดิมังกรบูรพาของเราจะไม่มีอยู่ในตอนนี้แล้วระดับม่วงทั้งที่ยังไม่ถึงสิบแปดปีอินจูเป็นคนหนุ่มที่มีศักยภาพมากที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นข้าเชื่อว่าในอนาคตตอนใกล้อินจูจะสามารถพามังกรบูรพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ในขณะที่พูดเจ้าสำนักเหมยเหมยหรูเจี้ยนก็แสดงอการสนับสนุนของนางเจ้าสำนักอื่นๆมองหน้ากันเลิกหลักต่างลังเลเล็กน้อยแต่คนต่อไปที่ยกมือกลับทำให้พวกเขาประหลาดใจในเวลานี้ห้าในสิบเอ็ดคนแสดงความสนับสนุนคนที่หกนี้มีความสำคัญเป๊ะ นอพิเศษการแสดงออกของเขาก็ทำให้มีผู้สนับสนุนเย่อินจูมากกว่าครึ่งและคนที่หกนี้ก็คือเจ้าสำนักเบญจมาศเว่ยหลิงเฟิงผู้ไม่เคยเป็นมิตรกับเมืองฉินมาโดยตลอด เมื่อเห็นเว่ยหลิงเฟิงยกมือขึ้นทุกคนก็อดงวยงงไม่ได้อยู่สักหน่อยเว่ยหลิงเฟิงไม่ได้มองเย่อินจูและไหหยางสายตาของเขาจับจ้องที่หลานหรูเสวียแล้วถอนหายใจข้าแค่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการตัดสินใจของข้านั้นเพื่อจักรวรรดิและไม่ใช่ความคับข้องใจส่วนตัวข้ายอมรับข้าไม่ชอบเย่อินจูมากขึ้นเพราะเขาเป็นหลานชายของเย่หลีแต่ข้าต้องยอมรับว่าเขาเป็นชายหนุ่มที่โดดเด่นข้าเห็นด้วยกับเจ้าสำนักเหมยว่าภายใต้การนำของเขาจักรวรรดิจะรุ่งเรืองพวกเราทุกคนแก่แล้วก็ถึงเวลาที่คนรุ่นใหม่จะเป็นผู้ตัดสินเองหรูเสวีย เจ้าบอกว่าข้าไม่เหมือนผู้ชายบางทีในหลายๆด้านข้าอาจจะเทียบกับเย่หลีไม่ได้ขอแสดงความยินดีกับสามีและภรรยาอย่างพวกเจ้าที่คืนดีกันข้าปลงตกแล้วบางทีการตามมหาวิทยายุทธก็เป็นสิ่งที่ข้าควรทำในอนาคตหลานหรูเสวียมองสายตาของเว่ยหลิงเฟิงแล้วค่อนข้างสับสนไม่ใช่เรื่องจริงเลยหากจะบอกว่านางไม่มีความรู้สึกกับเว่ยหลิงเฟิงสักนิดอย่างไรเสียเขาก็ตามจีบนางมาหลายปีแล้วทว่าในเวลานี้นางไม่ได้พูดอะไรเลยเพียงแต่กุมมือใหญ่ของเย่หลีที่อยู่ข้างตัวไว้แน่นน้องเว่ยจริงๆแล้วข้าไม่เคยเกลียดเจ้าเลยในตอน นั้นเจ้ากับข้าหลงรักหรูเสวียพร้อมๆกันได้แต่ยอมรับความโดดเด่นของหรูเสวียสำหรับจักรวรรดิแล้วจุดประสงค์ของพวกเราทุกคนก็เหมือนกันเพียงแค่หวังว่าจักรวรรดิจะดียิ่งขึ้นอารมณ์ของเย่หลีสามารถอธิบายได้ด้วยคำว่าสบายใจหลังจากหลายปีแห่งการต่อสู้ทั้งต่อหน้าและลับหลังกับเว่ยหลิงเฟิงวันนี้ในที่สุดก็ลงเอยด้วยชัยชนะที่สมบูรณ์เขาจับมือภรรยาไว้แน่นรอยยิ้มบนใบหน้าของเขามีความสุขมากเป็นพิเศษเว่ยหลิงเฟิงยิ้มอย่างเศร้าหมองแล้วหันไปพูดกับผู้อาวุโสสูงสุดเว่ยหมิงว่าผู้อาวุโสข้าแสดงความเห็นแล้วขอไอ ห่อท่านช่วยตัดสินทุกอย่างของสำนักเบญจมาศชั่วคราวเถอะนะข้าเหนื่อยและอยากไปพักผ่อนเว่ยหมิงไม่ได้หยุดเขาเขาเข้าใจอารมณ์ของเว่ยหลิงเฟิงในเวลานี้สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับหลานหรูเสวียเว่ยหมิงเห็นมามากเหลือเกินได้แต่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้เท่านั้นแล้วปล่อยให้เขาไปพร้อมกับการจากไปของเว่ยหลิงเฟิงเจ้าสำนักอื่นๆก็ยกมือของตัวเองรวมทั้งผู้อาวุโสสูงสุดเหมยชิงของสำนักเหมยอีกด้วยล้วนแสดงการสนับสนุนเย่อินจู